คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้มีฟุตบอล เยอรมนีนะครับ ลีกเล็กนะครับ ก็ เตะเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ คู่ระหว่าง เอส เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หก นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือน เอส จี Sonnenhof นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้เนี่ยก็ เอส สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ และตอนนี้เนี่ยทางของเราเนี่ยเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ รีบเข้าไปสมัครนะครับ ก็สมัครครั้งแรกเนี่ยก็รับฟรี เจ็ด วันเลยนะครับ หรือว่าใครที่ ยังไม่เข้าใจก็ S O V E R หนึ่งหกแปด มานะครับ ก็ S O V E R หนึ่งหกแปด มานะครับ จะมีแอดมินคอย support อยู่นะครับ ก็ วันนี้ ไปฟุตบอลเยอรมันที่ผมบอกครับแต่เวลาตีหนึ่งมาเริ่มต้นนะครับ เอส เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หก เนี่ยวันนี้นะเล่นในบ้านนะ เจอ เอส ซี Sonnenhof ก็สถิติของเจ้าบ้านเนี่ยก็แข่งไป ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับ ยิงคู่แข่งได้ สามสิบเก้า ประตูเสียถึง ยี่สิบสี่ ประตู อยู่อันดับที่ สาม นะครับของลีก ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดนะครับ ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบ ยิงคู่แข่งได้ ยี่สิบหก ประตู แต่ว่าเสียเนี่ยแหละ เสียถึง สี่สิบสี่ ประตู รั้งอันดับที่ สิบแปด ของในลีกนะครับ ก็ราคาเลขเริ่มเนี่ยของบอลคู่เนี่ยให้เจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่ง อ่าไม่ใช่ให้เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งนะครับ จ่าย ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็ให้ให้รองหลังบ้านเนี่ย ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่ สาม ลูกควบนะครับ จ่าย ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็จ่ายต่ำเนี่ย ศูนย์จุดแปดสอง และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสามสาม พูเสมออยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ แล้วก็ ให้พูหลังบ้านชนะอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งลักษณะราคาตั้งต้นเนี่ยเจ้าเนี่ย ให้ความสำคัญกับ เอส วี Home นะครับ แต่ว่าด้วยลักษณะราคาที่ต่อลูกครึ่งเนี่ย พูเจ้าบ้านเนี่ยมันต้องอยู่ในในอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสองเก้า นะ แต่ว่านี่มันเลยมานิดนึงก็ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของหน้าบอลต่ออยู่ ส่วนลักษณะราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยัง นิ่งเหมือนเดิมหน้าลูกครึ่ง แต่ว่าเริ่มมีการขยับน้ำและคือให้เจ้าบ้านเนี่ยต่อลูกครึ่งเหมือนเดิม จ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ให้รองหลังบ้านเนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย มีการขยับน้ำลงมาและนิดนึงนะครับ ยังอยู่ที่ สาม ลูกควบจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ส่วนราคาพูเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่ปกติไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับก็คือยังให้เจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็ภูเสมอ สี่จุดห้าศูนย์ แล้วก็ให้ภูหลังบ้านเนี่ยชนะเนี่ย เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งลักษณะของราคาตั้งต้นกับราคาปัจจุบันเนี่ย ภู สี่จุดห้าศูนย์ เนี่ยคือมันสนับสนุนฝ่ายเจ้าบ้านเต็มที่เลยนะแต่ว่าภูในการชนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า หรือ หนึ่งจุดสองเก้าสามศูนย์ นิดนึงแต่อันนี้มันเลยมานิดนึงก็ มันก็อยู่ในฝ่ายของหน้ามันต่อซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่า เอส เอส วี Home เนี่ยจะยิงได้กี่ประตูนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องสองประตูเนี่ยสอง สองประตูนะนั่นไม่ใช่เป็นเรื่องงานยากจนเกินไปกับเจอกับ เอส ซี ซอนแอนฮอมนะครับเพราะว่าทีมหลังบ้านเนี่ย นัดที่แล้วนะที่ผมให้ไปเนี่ยก็โดนไปสี่ดอกนะยิงครึ่งหลังมาเลยโดนยิง สี่ศูนย์ นัดแรกอ่าครึ่งแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่วันเนี้ยมาเยือนทีมเจ้าบ้านเนี่ยแล้วเจ้าบ้านเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่แบบกระท่อนกระแท่นนะ สามสี่ นัดหลังเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเจ้าบ้านชนะได้เนี่ยก็ จะกระโดดอยู่อันดับที่สองของในลีกทันทีเกาะกลุ่มทันทีซึ่งมันมีความสำคัญที่ต้องชนะ ส่วนสถิติเนี่ย หกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยก็เก็บใช้ได้สามนะเสมอหนึ่งแพ้สองยิงคู่แข่งได้น้อยมากคือเก้าประตูแล้วก็เสียถึงห้าประตู อัตราการชนะถ้าที่คิดจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนหลังบ้าน เอส ซี เนี่ย หกนัดล่าสุดเนี่ยคือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงคู่แข่งได้น้อยมากๆสี่ประตูเสียถึงยี่สิบประตู ส่วนสถิติในบ้านของ เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หก นะครับปีนี้เล่นในบ้านทั้งหมดเก้านัดนะคือเก็บชัยได้ห้าเสมอหนึ่งแพ้สามยิงคู่แข่งได้สิบหกประตูเสียถึงสิบสองประตูอัตราการเฉลี่ยการชนะในบ้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหลังบ้านเนี่ย เก้านัดในการออกเยือนของเขาเนี่ยถือว่าฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หก ยิงคู่แข่งได้แค่แปดประตูเท่านั้นเสียถึงยี่สิบประตูซึ่งแปลว่าเนี่ย หลังบ้านเวลาออกเยือนที่ไหนเนี่ยจะเสียประตูง่ายนะสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสิบจนถึงปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ย เอส วี Home เนี่ยเอาชนะ เอส ซี ชอนเฮนฮอฟได้แค่สองครั้งนะผมบอกเลยแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ให้กับ เอส ซี ชอนเฮนฮอฟเนี่ยถึง ถึงเจ็ดครั้งเลยนะ คือหนึ่งแปดสี่หกเนี่ยเวลาเจอ เอส ซี ซอตเทนฮอฟเนี่ยคือเหมือนจะแพ้ทางอะแต่วันนี้เนี่ยมาแบกราคาลูกครึ่งเพราะมันมีความจำเป็นที่ต้องไปยึดหัวตารางมาให้ได้ซึ่งผมก็มองว่าวันนี้นะน่าจะได้ประตูและเสียประตูทั้งสองฝ่ายนะ แต่เวลา เอส วี Home เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควร เอส วี Home เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ห้านัดหลังสุดที่ตัวเองเล่นในบ้านแล้วเจอ เอส ซี ซอนเทนฮอฟเนี่ย เอาชนะได้แค่ครั้งเดียวนะเมื่อปี สองพันสิบสาม นะผมบอกเลยเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งในเรทราคาเสมอหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบ เนี่ยแพ้คาบ้านหมดเลยนะครับแล้วแพ้เนี่ย เกินสองประตูด้วยและเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดือนสามของปีนี้เนี่ยต่อลูกควบเหมือนกันก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง คือเวลาเจอกันทีไรเนี่ยมันมักจะแพ้ทางซึ่งผมก็มองว่า วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานที่แบบ ถามว่าเหนื่อยไหมก็น่าจะเหนื่อยนะเพราะว่าบอล บอลเวลามันเจอกันทีไรอ่ะเหมือนมันจะแพ้ทางซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยราคาลูกครึ่งที่เจ้าบ้านต่อเนี่ยมันมีความจำเป็นซึ่งต้องลุยใส่และถ้าลุยใส่แล้วเกมมันเปิดเนี่ยก็มีโอกาสทำประตู ได้ทั้งทั้งสองฝั่งนะซึ่งผมก็มองว่าด้วยเหรียญราคาเนี่ย เราลุ้นสองประตูเนี่ยน่าจะไม่ใช่เป็นงานยากจนเกินไป ส่วนสถิติเนี่ยถ้าเรามาเฉลี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้านัดของ เอส วี Home ที่เล่นในบ้านนะ ยิงคู่แข่งได้หกประตูถือว่าน้อยนะเฉลี่ยตอนนั้นนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แล้วเวลาเสียประตูเนี่ยเสียหกประตูก็เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เหมือนกันส่วน เอส ซี Sonnenhof เนี่ยออกเยือนห้านัดของเขาสถิติเนี่ยยิงคู่แข่งได้สองประตูนะผมบอกเลยถือว่าเกมลุกแย่มาก แต่ว่าอัตราการเสียนี่แหละห้านัดหลังสุดที่ออกเยือนที่เสียถึงสิบแปดประตูเนี่ยตกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก เลยนะถ้าเรามาวัดสถิติจริงๆในการออกเยือนเนี่ยแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของ เอส ซี Sonnenhof เนี่ย แต่ของเจ้าบ้านเนี่ยสถิติการเล่นในบ้านห้านัดเนี่ยคืออัตราการชนะของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะแต่ผมมองว่าเรื่องการมีสกอร์น่าจะมีให้เราเห็นนะแล้วทุกครั้งที่ เอส เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หกเนี่ย เล่นราคาลูกครึ่งมาไหร่เนี่ยเวลาตัวเองแบกราคาลูกครึ่งเนี่ยไม่มีนัดไหนที่ไม่จบศูนย์ศูนย์เลยนะ จบสองประตูขึ้นหมด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ซึ่งวันนี้ผมก็มองว่าสองประตู น่าจะเป็นเรื่องที่เรายังพอลุ้นได้นะครับส่วน ราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า และให้รองต่ำเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สาม และครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายเจ้าบ้าน เอส เอส วี Home แบกแฮนดิแคปนะครับ ครึ่งลูกจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ และให้รองหลังบ้านเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่ ส่วนราคา ผู้เสมอของบอลคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ ผู้เสมอครึ่งแรกเนี่ยให้เสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดห้าเจ็ด เลยนะและให้เจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ และให้หลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ และมีแฮนดิแคปมาคุมอย่างที่ผมบอกครึ่งลูก สิบแปด ซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มก็ท่อนก็แท่นหน่อย สามสี่ นัดหลังแต่ว่าวันนี้ มันมีความจำเป็นที่ต้องเอานะเพื่อจะไปยึดหัวตารางมาให้ได้ส่วนหลังบ้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย คือหลังบ้านเนี่ยสภาพทีมเนี่ย คือแย่นะเกมรุกก็มีปัญหาเกมรับก็รั่วซะเหลือเกินส่วนเจ้าบ้านเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยเจ้าบ้านมีประสิทธิภาพมากกว่าซึ่งผมก็มองวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะทำได้นะน่าจะเป็นเรื่องที่ ไม่ยากจนเกินไปนะครับกับสองประตูเนี่ยก็วันนี้นะครับไปสกอร์สูงข้างในฟุตบอลเยอรมัน คู่ระหว่าง เอส เอส วี Home หนึ่งแปดสี่หก นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือน เอส ซี Sonnenhof นะครับเตะเวลาตีหนึ่งตรงถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจเกี่ยวทัศนะรายวันเนี่ย ก็ S O V E R หกแปด นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆอยู่ครับเหลือวันสุดท้ายแล้วนะครับก็แอดกันเข้ามานะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ